เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive แล้วนั่นเอง และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเล่นฝั่ง spector หรือผีผู้ไล่ล่ากันบ้าง โดยในช่วงของ closed beta ฮะเราสามารถเลือกเล่นทางด้านของผีได้ 2 ตัวละครตัวแรกนั่นคือเบล เราสามารถดูทางด้านของความสามารถหรือว่า info ของผีแต่ละตัวได้ด้วย โดยการที่เราเอาเมาส์ไปวางที่บริเวณเครื่องหมายตกใจตรงนี้ ก็จะมีรายละเอียดของผีตนนั้นๆอยู่นั่นเอง นอกจากนั้นฮะทางด้านของตัวผีหรือว่า spector เนี่ยจะมีทางด้านของ status เหมือนกับทางด้านของผู้รอดชีวิตเหมือนกัน อย่างเช่นทางด้านของเบลมีความแข็งแรงอยู่ที่ 2 ขีด ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 3 ขีด และการซ่อนเร้นอำพรางอยู่ที่ 4 ขีด นอกจากนี้ไม่พอผีแต่ละตัวหรือว่า spector แต่ละตัวจะมีทักษะที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นทางด้านของผีเบล เธอจะมีทักษะติดตัวแบบที่ต้องกดใช้หรือเรียกว่า skill นั่นเอง จะเป็นการกดและว้าไปหาผู้รอดชีวิตแบบสุ่มหนึ่งคน และจะมี passive ส่วนตัวนั่นคือการโจมตีผู้รอดชีวิตแล้วจะทำให้เธอเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นยังมีทักษะเสริมอีก 2 อัน และเมื่อใดก็ตามที่เลเวลเราถึงตามที่กำหนด เราก็จะสามารถเลือกทักษะเสริมพวกนี้เข้ามาเสริมความสามารถของตัวเองได้ด้วย ส่วนทางด้านของ skin นั้นทางด้านของเบลในช่วง closed beta จะมี skin เดียวคือ skin default ยังไม่มีทางด้านของ skin สวยๆเข้ามาแต่รับรองว่าช่วง open beta มีแน่นอน และจากที่ผมพูดตอนต้นคลิปไปว่าเราสามารถเลือก spector ได้ 2 ตัวละคร นี่คือตัวละครแรก อีกหนึ่งตัวละครเราจะต้องไปปลดล็อกในร้านค้ากันก่อน ถ้าใครอยากเล่นทางด้านของ spector อีกหนึ่งตัว ให้เข้าไปที่เมนูร้านค้า จากนั้นเลือกหัวข้อที่ชื่อว่าผี เราจะเจอกับ spector อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือผีคนคุกนั่นเอง ซึ่งเราสามารถปลดล็อกแล้วก็ซื้อตรงนี้ได้ด้วยนั่นเอง คราวนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในเกมฮะว่าผีผู้ล่าหรือว่า spector เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง โดยวิธีการเอาชนะจะมีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างนั่นคือปกป้องพิธี ไม่ให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตทำพิธีจนเสร็จ อย่างที่2นั่นคือการกำจัดผู้รอดชีวิตให้หมดนั่นเอง และเมื่อเราเข้าไปอยู่กันในเกมแล้วนี่คือมุมมองของ spector หรือผีผู้ไล่ล่านั่นเองฮะต้องบอกไว้เลยว่ามุมมองบุคคลที่ 3 จะทำให้ทางด้านของฝ่าย spector เนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายกว่าเกม Dead by Daylight นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทางด้านของบริเวณพิธีก็จะเป็นตรงนี้ฮะที่เราจะต้องปกป้องพิธี ไม่ให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยมาทำพิธีจนเสร็จนั่นเอง ต่อมาก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับวิธีการโจมตีกันก่อนสำหรับการกดคลิกซ้ายเนี่ยก็เป็นการตีแบบธรรมดานะครับผมซึ่งระยะของตัวผีเบลเนี่ยจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ดังนั้นต้องเข้าไปใกล้ๆนิดนึงต่อมาฮะยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถที่จะทำการโจมตีได้นั่นก็คือเป็นพวกตู้ประตูหรือกำแพงที่มันแตกได้ เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆกดปุ่ม E ฮะจะเป็นการพังทางด้านของตู้ประตู แล้วก็จะมีทางด้านของกำแพงที่มันเป็นรูเล็กๆนะฮะเราจะสามารถพังได้เช่นเดียวกันแบบนี้นั่นเอง โอ้โหต้องบอกไว้เลยว่าเป็น spector ที่ทรงพลังมากๆเลยฮะคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับเกราะป้องกันของ spector หรือผีผู้ไล่ล่ากันบ้างเมื่อเริ่มเกมกันมาทางด้านของ spector จะมีทางด้านของเกราะป้องกันผู้รอดชีวิตจะโจมตียังไงบอกเลยว่าเลือดไม่ลดแน่นอนโดยจากตรงนี้ผมจะให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตลุมสกอมตัวของเราให้เพื่อนสังเกตที่เลือดตรงมุมซ้ายล่างหากพิธียังไม่มีการทำจนเสร็จบอกเลยว่าเราจะมีเกราะป้องกันและเลือดจะไม่ลดลงโดยเด็ดขาดและนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่ spector ทุกตัวจะมีนั่นคือเกราะป้องกันแต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตทำพิธีกรรมจนเสร็จ1จุด2จุดหรือ3จุดเกราะป้องกันของเราจะลดลงตามลำดับขั้นและสิ่งนี้คือส่วนที่เราควรจะต้องระวังเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราดูการโจมตีและการป้องกันไปแล้วฮะคราวนี้ถึงคิวของการใช้ skill กันบ้างโดยฝ่ายผีทุกๆตัวจะมีทางด้าน skill นี้เหมือนกันทุกตัวละครนั่นก็คือ skill spector เมื่อเรากดปุ่ม shift ไปแล้วตัวของเราจะล่องหนและจะเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆโดยทางด้านของ skill spector มีประโยชน์ค่อนข้างสูงฮะไม่ว่าจะเป็นการหายตัวและไม่ปรากฏกายต่อหน้าผู้รอดชีวิตหรือจะเป็นการซ่อนเร้นร่างกายจังหวะที่เรากำลังจะถูกทางด้านของผู้รอดชีวิตรุมตีก็ทำได้เหมือนกัน และนี่คือประโยชน์ของ skill spector ฮะ ส่วน skill ส่วนตัวของเบลหรือว่าผีคนคุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกทำแบบเจาะลึกแต่ละตัวละครให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ว่า skill ของเขาทำอะไรได้บ้างนั่นเอง เดี๋ยวต่อมาเรามาดูวิธีการเอาชนะกันบ้างฮะ โดยวิธีการเอาชนะแบบแรกนั่นคือการปกป้องพิธี เมื่อเริ่มเกมมาแล้วจะมีเวลากำหนดอยู่ที่ 15 นาที หากในช่วงเวลานั้นทางด้านของผู้รอดชีวิตไม่สามารถทำพิธีจนเสร็จได้ ก็จะถือว่าทางด้านของผู้ไล่ล่าหรือว่าฝ่าย spector เป็นผู้ชนะไปโดยทันทีนั่นเอง ดังนั้นทางฝั่ง spector หรือผู้ไล่ล่าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ผู้รอดชีวิตนั้นทำการประกอบพิธีจนเสร็จ และเมื่อเวลาหมดลงเมื่อใดก็ตาม ฝ่าย spector หรือผีผู้ไล่ล่าให้เป็นผู้ชนะนั่นเอง แล้วเรามาดูทางด้านของรูปเกมการชนะแบบรูปแบบแรกกันก่อนนะฮะ ในเกมนี้ผมจะพยายามที่จะยื้อเวลาให้ได้นานที่สุด และให้เพื่อนสังเกตที่บริเวณทางด้านของมุมซ้ายบน จะมีทางด้านของเวลาที่เหลืออยู่ด้วย เมื่อเวลาหมดลงแล้วนะฮะเขาจะปรากฏว่าทางด้านของฝ่ายผู้ไล่ล่า หรือว่าผู้ที่เป็น spector ก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองฮะ และนี่คือการชนะแบบแรกนั่นคือการปกป้องพิธี และยื้อเวลาให้ได้ 15 นาที แค่นี้เราก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้ว ต่อมาผมจะพาทุกคนไปดูทางด้านของวิธีการเอาชนะแบบที่ 2 ของฝ่ายผู้ล่าหรือว่า spector กันต่อ โดยวิธีที่ 2 นั้นก็คือการกำจัดผู้รอดชีวิตให้หมด วิธีการนี้ง่ายดายมากๆครับเมื่อเริ่มเกมเข้ามาคุณมีหน้าที่หาทางด้านของผู้รอดชีวิตให้เจอ จากนั้นแล้วก็ฆ่าฆ่าแล้วก็ฆ่าให้หมด และเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของผู้รอดชีวิตหมดแล้ว เราก็จะเป็นฝ่ายชนะอย่างง่ายดายนั่นเอง และนี่คือวิธีการเอาชนะของ spector ทั้งสองรูปแบบ บอกเลยว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมฮะ มองจะเล่นง่ายด้วยซ้ำไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของฝ่าย spector ต้องควรระวังมากๆ นั่นคือเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของผู้รอดชีวิตหรือว่า survivor ทำการประกอบพิธีจนเสร็จ มันจะทำให้ทางด้านของเกราะหรือว่า barrier ที่ป้องกันตัวของเรานั้น อ่อนแรงลงนั่นเอง และจากการที่เราเป็นผู้ล่า เราอาจจะเป็นผู้ที่ถูกล่าแทนก็ได้ และนี่คือวิธีการเล่นทั้งหมดของฝ่าย spector เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมรับรองว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ก่อนจากลากันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel กันด้วย วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ